ผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ด่วนมาก เหตุการณ์ร้อนแรงที่กำลังสั่นสะเทือนเวทีการเมืองระหว่างประเทศกำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง วันนี้เรามีรายงานว่าไทยตอบโต้กัมพูชาอย่างรุนแรง ยาแรง ถูกนำมาใช้เพื่อยับยั้งสถานการณ์ และแหล่งข่าวเผยว่าฝ่ายตรงข้ามยืนดูแล้วหัวเราะ หวังให้ไทยเหยียบกับดักแต่กลับถูกสวนคืนแบบทันทีทันใด ภาพประกอบ โลโก้ช่องพาดหัวด่วนสีแดงกระพริบ แผนที่ชายแดนไทยกัมพูชา ผู้ดำเนินรายการ รายงานเบื้องต้นระบุว่าการตอบโต้ของไทยครอบคลุมหลายมิติ ทั้งมาตรการทางการทูตการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจการเสริมกำลังตามแนวชายแดนและการยกระดับการเตือนภัยเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม นี่ไม่ใช่การเล่นการเมืองแบบเบาๆแต่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครลองของ ภาพประกอบ ภาพทหารยืนประจำการ ภาพสต็อก ธงสองชาติ เส้นแบ่งพรมแดน ผู้ดำเนินรายการ ฝ่ายวิเคราะห์มองว่า ยาแรง ครั้งนี้มีเป้าหมาย สาม ด้านชัดเจน ทำให้สถานการณ์สงบคืนสู่ระบบยับยั้งการกระทำที่อาจบ่อนทำลายอธิปไตย และส่งสัญญาณเชิงนโยบายว่าการละเมิดจะมีผลตามมา ขณะเดียวกันไทยยังคงเปิดช่องทางการเจรจาหากฝ่ายกัมพูชาแสดงท่าทีจริงจังและต้องการคลี่คลาย ภาพประกอบ แผนภาพการตอบโต้ สาม ขั้นตอน อินโฟกราฟิก ผู้ดำเนินรายการ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงมากขึ้นคือรายงานว่า กลุ่มหรือบุคคลบางกลุ่มฝั่งกัมพูชา ยืนหัวเราะ ราวกับท้าทายและหวังให้ไทยทำพลาด หากเป็นความจริงนี่คือความประเมินผิดพลาดที่อันตราย เพราะการประเมินฝ่ายตรงข้ามต่ำเกินไปมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ภาพประกอบ ภาพคนกลุ่มหนึ่งยืนหัวเราะ ภาพสต็อก เบลอหน้า สัญลักษณ์คำถามใหญ่ ผู้ดำเนินรายการ แหล่งข่าวทหารระบุว่าการตอบโต้ที่เห็นไม่ได้มุ่งหวังการบานปลาย แต่เป็นการเตรียมพร้อมและตอบสนองอย่างมีชั้นเชิง ตั้งแต่การตั้งจุดตรวจการเสริมกองกำลังเฉพาะกิจไปจนถึงการใช้มาตรการคว่ำบาตรเป้าหมาย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนและผลประโยชน์ของชาติ ภาพประกอบ ยานพาหนะทหารเคลื่อนย้าย ภาพสต็อก เส้นทางลำเลียงเสบียง ผู้ดำเนินรายการ ฝ่ายการทูตเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พบการเคลื่อนไหวยื่นหนังสือประท้วง การเรียกเอกอัครราชทูตเข้าพบและการใช้เวทีระหว่างประเทศเตือนถึงผลกระทบหากเหตุการณ์ยังคงยืดเยื้อ นี่คือสงครามเวทีการทูตคู่ขนานที่มีความสำคัญเท่าการจัดการภาคสนาม ภาพประกอบ ภาพเจ้าหน้าที่การทูตยื่นหนังสือธงหน้าสถานทูต ผู้ดำเนินรายการ ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์เตือนว่า การตอบโต้ต้องมีความแม่นยำถ้ารุนแรงเกินไปอาจกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและคนธรรมดา ดังนั้นมาตรการต้องชั่งน้ำหนักให้รอบคอบ แต่ก็ต้องแข็งกร้าวพอที่จะหยุดพฤติกรรมยั่วยุไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพประกอบ กราฟผลกระทบทางเศรษฐกิจ ภาพพ่อค้าแม่ค้าชายแดน ผู้ดำเนินรายการ ประชาชนที่ชายแดนเริ่มมีความกังวล บางรายเตรียมความพร้อมบางรายเลือกหลีกเลี่ยงพื้นที่ในขณะที่ภาคธุรกิจท้องถิ่นประเมินความเสี่ยงต่อการค้าข้ามพรมแดน นี่เป็นบทเรียนสำคัญว่าการเมืองระหว่างประเทศส่งผลกระทบถึงชีวิตประจำวันของคนธรรมดาเสมอ ภาพประกอบ ภาพตลาดชายแดน ผู้คนหยุดชะงักในการค้าขาย ผู้ดำเนินรายการ ทางด้านโซเชียลมีเดียมีการแลกเปลี่ยนความเห็นค่อนข้างร้อนแรง ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนความเข้มแข็งของรัฐ และฝ่ายที่เตือนให้ระมัดระวังไม่ให้บานปลาย ข้อเรียกร้องจากสังคมคือให้รัฐรักษาความปลอดภัยประชาชน และแก้ปัญหาโดยไม่ทำให้ความขัดแย้งลุกลามจนเกิดเหตุรุนแรง ภาพประกอบ สกรีนช็อตความคิดเห็นโซเชียล เบลอชื่อผู้ใช้ แฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง ผู้ดำเนินรายการ ในมุมมองยุทธศาสตร์ความสำเร็จของมาตรการครั้งนี้ขึ้นกับการประสานงานระหว่างกองทัพ หน่วยงานความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศหากทำงานร่วมกันได้ดีจะป้องกันการกระทำที่ตั้งใจยั่วยุและคืนสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้น ภาพประกอบ ภาพการประชุมร่วมของเจ้าหน้าที่ อินโฟกราฟิกการประสานงาน ผู้ดำเนินรายการ สรุปสั้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการตอบโต้ที่หนักแน่นจากไทยซึ่งต้องการส่งสัญญาณว่าการละเมิดจะมีผลตามมา หากฝ่ายใดคิดว่าเป็นเรื่องขบขันหรือหวังให้ไทยทำผิดพลาด คงต้องคิดใหม่เพราะการตอบสนองครั้งนี้มุ่งเน้นทั้งการป้องกันและการบังคับใช้มาตรการอย่างรอบคอบ ภาพประกอบ พาดหัวสรุปแบบกระชับ ปุ่มติดตามช่อง ผู้ดำเนินรายการ ทางช่องเราจะติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและอัปเดตให้ท่านผู้ชมทันทีเมื่อมีข้อมูลใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้สำคัญต่อคนรอบตัว ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีสติในการติดตามข่าวสาร ภาพประกอบ ปิดรายการโลโก้ช่องข้อความเตือนสติ ผู้ดำเนินรายการ ปลาย หากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมุมมอง อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างทีมงานจะรวบรวมและนำเสนอในคลิปต่อไป ขอบคุณครับค่ะ